ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง <laughs> ก็เลยสิมานึ่งข้าวว่าจะกินข้าวแลงหรือว่าข้าวเย็น ข้าวเย็น ข้าวเย็น ก็สิว่าข้าวเย็นที่บ่ฮ้อน <laughs> บ่แม่น กินข้าวแลงนี่พี่น้อง แลงคือข้าวเย็นข้าวแลงนี่ล่ะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด มื้อนี้ยายบ่ได้มีคลิปอิหยังลงจักอย่างเลยมื้อนี้ ยายก็เลยสิมาเบิ่ง มาพาพี่น้องมาเบิ่ง ลูกชายกำลังเฝ้าหม้อข้าวสินึ่งข้าวสู่แม่กิน มื้อนี้แม่ไปหยังวะติ เสี่ยนึ่งข้าวกินเองติมื้อเช้านี่
มื้อเช้านึ่งกินเองเด้
เอ้ย ลูกชายว่านึ่งข้าวกินเองพะนะ ยายล่ะ โอ้ย ไปให้หลานชายมาฮับเอาแต่เช้าๆ จักว่าเป็นอิหยังยามมื้อคืนบ่ได้นอน พี่น้องบ่เคยเป็น ยายสิเว้าสู่ฟังเด้อ ยามมื้อคืนมามันจะขึ้นเป็นบาดเป็นบาดเลย ถ้าบ่แท้ไปหาหมอมื้อนี้ ยายว่าแม่นโรคหัวใจยายกำเริบแม่นบ่ มันจะขึ้นเป็นบาดแหย่ขึ้นมา ส่วนมันสิเซาก็สิเป็นนาที 2 นาทีพู้นล่ะ คันมันนานเซายายก็สิบ่ไหวล่ะ พอดีตื่นเช้าขึ้นมายายก็เลย เออ บ่ไหว เป็นกลางคืนสามเที่ยสี่เที่ย ยามมื้อเช้ามาก็ยังสิมาเป็นอีกอยู่ ยายก็เลยโทรหาหลานอยู่ในบ้าน พาไปโรงบาลซะ โรงบาลศูนย์อุดรธานีพี่น้อง ไปแล้วก็ โอ้ย หมอละว่าเป็นโรคกรดไหลย้อนพะนะ พี่น้องเคยเป็นบ่ นี่ล่ะมันสิเป็นฮ้อนอยู่หว่างอกเฮานี่ล่ะ อก หน้าอกเฮาหว่างหัวใจเฮากับกระเพาะนี่มันสิร้อนพาวมาเลย โอ้ ยายก็ว่ามันพู้นแหล้ว บอลลูนพังละบ่ ว่าซั่นดอก ยายว่า ไปหมอก็เลยว่า โอ้ย ยายกินข้าวบ่เป็นเวลาบ่ ว่าซั่น มันเลยเป็นกระเพาะกรดไหลย้อนพะนะพี่น้อง ยายก็ โอ้ย ดีใจยาวบัดนึง เพิ่นฉีดยาให้แล้วก็ให้ยามากิน ไข้จนปานนี้แล้วพี่น้อง ยายก็เลยบ่ได้ลงคลิปอิหยังเลย บ่ได้ลงก็บ่ลงตั่ว ก็เลยว่า เออ นี่ล่ะ มาบอกกล่าวพี่น้องนี่ล่ะ โรคกรดไหลย้อนพะนะ พี่น้องก็เป็นตาบ่เข้าท่าอยู่เด้ ยายก็เลยมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ ขึ้นมาเป็นบาด ถิ่มระยะไปจัก 20-30 นาทีก็เป็นขึ้นมาอีก เอ้า ฮ้อนฮวนฮวนขึ้นมาอยู่หว่างกระเพาะเฮากับติดกับหัวใจเฮานี่แหม หว่างลิ้นปี่เฮานี่ ฮ้อนฮวนฮวนขึ้น เอาแล้วบัดนี้ บิดซ้ายบิดขวาเขาแล้ว เอ้ย ยายก็บ่ไหวเด้อว่าซั่นดอก ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เว้าให้ฟัง นึ่งข้าวสิเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้ยายสิอ่อม หมอว่าอย่ากินเผ็ดหลายเด้อว่าซั่น กินข้าวให้มันเป็นเวลาแหน่ ยายก็เลยสิอ่อมเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นกินนี่ดอก ใส่พริกจักสองสามหน่วย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เว้าให้ฟัง ว่ายายหายไปไสมื้อนี้ เพิ่นสิว่าเนาะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า